เสียใจด้วยนะทุกคน คลิปนี้ไม่ใช่เออ Need More Heat นะ แต่ว่าวันนี้นะฮะ ผมคอนเทนต์หมดแบบว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีๆก็เลย ไปที่มาของคลิปนี้นะฮะ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาแบบทำการสุ่มเล่นแมปกันอีกแล้วนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้ทำมาประมาณ เก้า เดือนนะ คือแบบทิ้งห่างไปยาวมากเลย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมแบบลืมซีรีส์นี้ไปได้นะแบบซีรีส์ปั๊มคอนเทนต์อย่างดีเลย ผมบอกเลย ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่ได้กำหนดชัดเจนนะ ว่าเราจะเล่นแบบแมปธีมอะไรเป็นหลักนะฮะ เอาเป็นว่าผมจะเน้นสุ่มแมปที่แบบมันเกาๆให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะ โอเคก็แล้วแบบในวันนี้นะครับมันจะเกามากแค่ไหนกันเชียวก็ไปเริ่มมาเลย ว่าแต่เมื่อไหร่ Need More Heat จะอัปเดตวะเนี่ย อ๋อดีเลยนะฮะ เจอกันตอนเดือนตุลาคม โอเค ไป <laughs> แมปแรกนะฮะ ชื่อว่าสลันกัสเหรอ เรียกได้ว่าน่าสนใจมากนะฮะ ปกเป็นกระต่ายแล้วก็ปกใหญ่ก็เป็นกระต่าย เป็นปกแบบกระต่ายสุดน่ารักนะฮะ จังหวะนี้มันจะเป็นแบบที่แบบสุดยอดมากขนาดไหนเชียวมียอดกดไลค์ใน เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย อ่ะ ลองไปดูกัน เจอแบบมั่วๆเลยหน้า recommend นะ อ่ะ เข้ามาแล้วทำไมจอมันดำเนี่ย เดี๋ยวนะ คือให้เรากดที่นี่เพื่อเอาเงินหนึ่งดอลลาร์ ตอนนี้มีเงินกี่บาทอะ ผมมีศูนย์บาท แล้วก็มีสลังกัสศูนย์ด้วย กดไป โอเค เพิ่มเป็นหนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า ให้เราเอาเงินสามสิบห้าบาทมาซื้อสลังกัส โอเค กดรัวๆจังหวะนี้ พอละ แล้วก็กดซื้อไป โอ้ my god แล้วมี กระต่าย บนจอแบบนี้ แล้วมันทำอะไรได้เนี่ย กดแล้วมีเสียงด้วย อ่ะ เรากดแล้วก็จะได้เงินมากกว่าเดิม โอเค แล้วก็ซื้อสลังกัสเพิ่ม แล้วก็กดไปอีก ซื้อเพิ่ม แล้วก็กดไปอีก ซื้อเพิ่ม ว้าว จังหวะนี้นะฮะ ดอกเบี้ยทบต้นหนึ่งศูนย์หนึ่งนะ โอ้ my god เดี๋ยว <laughs> ผมผมเล่นแบบนี้ทำไมวะเนี่ย เดี๋ยว โอ้โห กระต่ายเยอะมากนะ จังหวะนี้ อื้อหือเต็มไปหมดเลย ว้าว เอาอีก เอาอีก เอาให้แบบ เอาให้มันบังปุ่มไปเลย จะได้ไม่ต้องเล่นแล้ว อ่ะ บังไป บังแบบสุดๆ เยอะมาก กี่ตัววะเนี่ย กี่ร้อยตัว เยอะมาก เยอะเกินไปแล้ว อ่ะ โอ้ แล้วแบบต่อไปอันนี้ไม่น่าจะกาวสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าดูแบบสร้างสรรค์มากนะฮะ แบบนี้มันให้เลือกว่าเราเคยทำแบบสิ่งที่โจทย์เขาบอกหรือเปล่า ฉันไม่เคยที่จะเดินไปผิดห้องเรียน ผมไม่นะ ผมไม่เคย ผมไม่เคยเดินเดินผิด ผมแค่เดินไปห้องน้ำผิด โอเค ผมไม่เคย น่าหล่อเลยจังหวะนี้ ฉันไม่เคยโกหกระหว่างเล่นเกมนี้ อืม อืม ไม่ ผมไม่เคย โอ้ คนนี้เคยด้วย <laughs> พี่โดนลุมสามต่อหนึ่งจบแล้ว แล้วจิวแพ้แล้วจังหวะนี้ ฉันไม่เคยต่อสู้ทางแบบกายภาพเลย ไม่เคยต่อยกับใคร ผมไม่เคยนะ ผมเคยแค่เอาเก้าอี้ฟาดคนอื่นเนี่ย นับไหม โอ้โห ทำไมทำนี้มันรุนแรงจังวะเนี่ย <laughs> เคยทุกคนเลย ต่อไปเรามาที่แมป Japan Meme Elevator กันนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นแบบที่มีมมากนะ แค่ฟังจากเสียงเนี้ย คุณก็น่าจะรู้แล้ว ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันพูดอะไรอยู่นะฮะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมกำลังพูดอะไรอยู่เหมือนกันนะเสียงไม่เห็นดังเลยมันมีลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ถ้าเกิดมีลิขสิทธิ์เนี่ยคุณก็คงไม่ได้เห็นแบบนี้ในคลิปนี้นะเอาละมาแล้วนะฮะพี่แกเป็นใครเนี่ยสองคนนี้โอ้ my god เปิดมาแล้วโฆษณาอะไรเอ่ย โฆษณาบางอย่างสปอนบ๊อบดูดได้ เพื่อ โอ้โหแล้วโอ้โหแล้วโปรโมเตอร์นี่มันอะไรวะเนี่ยโจรูโนโจบาน่าทำไมนายเปลี่ยนไป และต่อไปเราจะพบกับอนิเมะสักอย่างหนึ่งเขากำลังจะเตะ ที เอ็น ที หรือเปล่าโอ้ my god ระเบิดคาลิฟเลย อ่ะแล้วเข้าไป เพลงนี้ก็ยังปั่นเลย นี่มันอะไรเอ่ยโอ้ my god เดี๋ยว <laughs> มีมีอีโมจิแบบอีโมจิขอลองวิ่งเข้ามาในลิฟต์มันเกิดอะไรขึ้นโอ้โอ้หัวตายเลยแล้วบ้างพี่โอ้มันมาจากไหนวะเนี่ยเดี๋ยว โคตรโคตรมั่ว ว้าวจังหวะนี้พี่แกโคตร berserk นะครับพี่แกแบบไล่ฆ่าทุกคนบนโลกใบนี้เลยนะคนญี่ปุ่นที่เขาแบบไปโดนตัวไหนมาวะเนี่ยแต่ละมีม แล้วจู่ๆเพลงก็ชิลเฉยเพลงชิลในขณะที่แบบคนกำลังแบบโดน berserk อย่างเมามันนะฮะแล้วผมก็เป็นลายต่อไปหรือเปล่าเออ map ต่อไปผมบอกเลยนะฮะว่า Let's go gambling จะได้อะไรเอ่ย สล็อตสุดมัน สุดท้ายเออโอเคอย่างน้อยก็ยังได้ ticket มาอยู่ แลมวิ่งต่อ อา damn it เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันยังสุ่มไม่เสร็จเลยอ่ะมันให้ตังค์ไปแล้วนี่มันล็อกผลนี่หว่า map ต่อไปผมบอกเลยนะฮะว่าเป็นจุด peak สุดของมวลมนุษยชาตินะก็คือขี่รถรางเข้าไปในคาปิบาร่าที่ท้องอยู่สิบสองตัว คำถามแรกคือทำไมมันต้องสิบสองตัวคำถามที่สองทำมาเพื่อมันไม่ใช่รถรางด้วยซ้ำเนี่ยมันเป็นการเป็นรถแบบรถอะไรไม่รู้โก้ ความเร็วสูง เย่ คาปิบาร่าอยู่ไหนอ่ะโอ้ my god คาปิบาร่าท้องอยู่ข้างบนนั้นนะฮะสิบสองตัวพระเจ้าช่วยสิบสองตัวจริงด้วยเกมไม่ไม่โม้ผมบอกเลยอ่ะ ผมมาแล้วมาด้วยความเร็วสูงหวังว่าข้างหน้าเขาจะไม่หยุดกันนะถ้าเกิดข้างหน้าเขาหยุดเราก็จะตายนั่นเองตายแบบไม่มีข้อสงสัยเลยแหละ โอ้พระเจ้าจอร์จ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรจะเล่นมุกให้มันหล่นลงมาวะ โอ้พระเจ้าจอร์จเราต้องใช้เวลาอีกกี่นาทีกันนะในการไปถึงคาปิบาร่าที่ <laughs> ท้องอยู่สิบสองตัว ไม่รู้สิซาร่ามันชื่อซาร่าหรือเปล่าวะผมจำไม่ได้เดี๋ยวเป็นว่า เรากำลังไปด้วยความเร็วสูง สูงมากๆแต่เหมือนข้างหน้าเขาจะไปช้ามากเลยเนี่ย ผมเกรงว่าเราจะได้ทำการปั๊มปั๊มกันเร็วๆนี้ คุณคิดว่าเราจะรอดไหมซาร่า โอ้ดิฉันว่าเรา ไม่น่า จะรอดนะคะโอ้ยนึกว่าชนแล้วมันจะระเบิดซะหน่อยไม่มันเลย ต่อไปผมบอกเลยนะฮะว่าท่านผู้ชมต้องเล่นแบบนี้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะนี่คือ Brainrot quiz แบบว่า quiz สมองเน่าอะไรประมาณนี้ตรวจสอบว่าคุณเนี่ยดู YouTube Short มากไหมหรือเปล่าแบบว่าเดาให้ถูกทุกข้อหรือเปล่าเอาเป็นว่ามาเดาความ brainrot กันนะฮะก็ตัวแรกแน่นอนอยู่แล้วนะ Skibidi อันนี้โหมด easy พอผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้น โอไฮโอ Sigma โอ้โห อันนี้จะให้ทายทำไมวะเนี่ยในเมื่อมันก็มีมีตัวอักษรอยู่แล้ว Grimace Grimace Shake โอ้ my god IShowSpeed IShowSpeed นี่เขา brainrot ตั้งแต่ตอนไหนวะมันใช่เหรอเขาก็ยูทูบเบอร์ปกติไม่ใช่เหรอว้าวมีวิ่งนะฮะจังหวะนี้ map แบบว่าที่เราเชี่ยวชาญมากๆมีวิ่งไป โอ้ my god เคสโอ ไม่ใช่ก็ชื่อว่าอะไรนะอ๋อเคสหรือว่าเคสไม่ใช่แคชโอเคเคสโอ อ่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้เราเล่นไอ้ map คาปิบาร่าท้องสิบสองตัวใช่ไหมผมเจออีกแบบหนึ่ง เข้าไปในไฮยีน่า ที่ท้องอยู่สิบเจ็ดตัว อืมไม่ไม่ผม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 ไม่เล่น ผมผมไม่ ผม ไม่ ไม่ไปกันครับพี่ชาย รถรางผมสภาพดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนี่ยเหมือนจะมีคนป่วยค่อนข้างจะเยอะนะฮะมีแบบอภินิหารคนบินได้เยอะเลยนะอ่ะแล้วรถผมติดซะแล้วอ่ะ เอิมพี่รถมันติดอ่ะพี่ พี่ ข้างหลังเข้ามาแล้วพี่ เอ้า ต่อไปเรามาอยู่กันในบ้านแสนสุขนะฮะโดยบ้านนี้เนี่ยความพิเศษของมันนะฮะคือจะสังเกตได้ว่ามันไม่มีกำแพงเดี๋ยวเออแบบนี้นะฮะเราสามารถที่จะกินเออกำแพงได้นะอีไดวอ กินยังไง กำแพงอยู่ไหนพี่ หากำแพงไม่เจอแต่ว่าผมเจอแมว ผมเจอ ผมเจอแมว แมว โอเคผมเพิ่งรู้ว่าเราจะสามารถกินได้แค่กำแพงสีขาวนะอ่ะหยิบมาแล้วก็กิน อืม อ่าหรอ โอ้ my god เมื่อกี้ผมเลื่อนหา map เล่นอยู่นะฮะแล้วก็พบว่า map Bangkok Diner เนี่ยเขามี เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะฮะเราไปตามหา กันดีกว่าเรียกได้ว่าเป็นแบบที่ผมเคยทำ short ไปคลิปหนึ่งนะฮะแล้วก็แทบไม่ได้มาอีกเลยนะเอาล่ะแบบนี้สร้างโดยทับปองเอ็กซ์ต้าหรือคือตุ๊ปปองนั่นแหละเอาล่ะเร็วๆโหลดเร็วๆทำไมมัน lag จังวะเนี่ยเดี๋ยว performance performance แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god โอเคได้อยู่ไม่ได้ lag มากขนาดนั้นถึงแม้มันจะไม่ถึงหกสิบเฟรมก็ตามนะฮะด้วยสาเหตุบางอย่างที่ไม่ทราบได้นะเอาเป็นว่าเราไปตามหา กันดีกว่า อันไหนคือดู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  ไหน กุ้งผม กุ้งแบบ โอ้ my god ผมว่าผมเจอแล้วนะฮะ เราทำการหยิบมาดูกันนะ เอ่อ เออต้องเติมก่อนใช่ไหมมันเป็น game pass ใช่ไหมอ่าใช่ Extra Seafood โอเค เติมไว้นะฮะเก้าสิบเก้า Robux เพื่อ อ่ะมาแล้ว หยิบมาหยิบ เอาไม่ได้เหรอหรือว่าผมต้องแบบ ถือสักอย่างก่อน อ๋อผมต้องถือจานมาก่อนนะฮะโอเคตอนนี้ผมได้ มาสี่ตัวนะเอาล่ะไปทำการปิ้งย่างกันเลยดีกว่าปิ้งย่าง มาจังหวะนี้เก็บไม่รอดแน่มันคือกุ้งใช่ไหม lobster เอาล่ะไปนะฮะจังหวะนี้ สุดมันมากๆเอาล่ะ มารอดู ตอนสุกกันดีกว่า เวลาสุกมันจะแดงไหมมันจะมีแบบ detail หรือเปล่าโอ้ my god มันมี detail นะฮะจังหวะนี้ ของเรากลายเป็นสีแดงเลยนะเรียกว่าตรงปกมากเอาล่ะทำการเอาเอาเอาลงจานทำไมผมถึงหลุดมาที่โต๊ะนี้วะเนี่ยเดี๋ยวก่อนผมจะนั่งตรงนี้ทำไมมันมันข้ามโอเคมันว่าช่างมันละกันนะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้เรามากิน ของเรากันนะเรียกว่าราคาแพงมากเลยเก้าสิบ Robux เอาละกินเข้าไป ว้าวเรียกว่ารสชาติโคตรแบบ โอเคใส่เพลงจนเหนื่อยนะฮะจะใส่เพลงทำไมเยอะแยะวะเนี่ยเล่นมุกไว้เหลือเกินโอเคสำหรับวันนี้นะฮะก็เป็นวันด้วยกันนะสำหรับการสุ่มเล่นแมพของเราก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ก้าวสมควรนะฮะแล้วก็เป็นการบอกที่ชัดเจนนะว่าคอนเทนต์ไม่มีจริงๆสำหรับเออจังหวะนี้แต่ก็ประมาณนั้นนะฮะก็ท่านผู้ชมเนี่ยมีความเห็นยังไงหรือว่ามีแมพเก่าๆที่แบบอยากจะแนะนำนะฮะก็สามารถมาแนะนำกันได้นะแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะผมกับ ยังไม่จบกับการใส่เพลงอีกก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะก็ บ๊ายบาย